สองไข่จ้า สองดอก อ้าวแฝดจ้าบาด เจอสีขาวเนาะ มือของระโงกขาวเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันแลงวันที่ 27 พฤษภาคม 2567จ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไต่คือเก่าเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิโชคสิหมานคือเมื่อวานบ่จ้าพิกัดกับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปจ้าพี่น้องลุ้นนำสาวยุ้ยบ่าวในเบิ่งจ้าสิหมานส่ำใดจ้ามื้อนี้ ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ไข่หนึ่งจ้าระโงกเหลืองจ้ะ สองไข่จ้ะ ระโงกเหลืองจ้า สี่จูมจ้ะ กำลังมืนตา สองดอกจ้า ผมนี่เป็นระโงกขาวจ้ะ กำลังบาน ระโงกขาวจ้ากำลังงะ
มื้อนี้บ่กลุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่คือมื้อวานครับ
นี่หมู่เพิ่นอยู่ทางพี่บัดนี้จ้า คุณแม่เพิ่นว่าแม่ปามีเว้าคอยแม่นบ่ คอยอยู่บ่พ่อปามี
คอยแน่นละ
บานเพิ่นจ้ะ อีกจูมจ้ะ งูขาว พี่อีกอ้ายทั้งพี่ อันนี้กำลังมืนตาจ้ะ ไข่นี่กำลังวิดดิน ดอกจ้า อีกดอกจ้า เผิ้งขานกยูงจ้า
ออกน้ำหอมตะแบงเนาะ
แม่นจ้ะ
เคียงเห็ดระโงกไปเลยครับ
สองไข่จ้า มีไข่หน่อยเด้อพ่อป้ามีเด้อ เห็นอีกอยู่ไข่หนึ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งจ้ะ นี่จ้า ปีกายโฮมนี่เฮาได้ 21 ดอกจ้ะ เป็นไข่เพิ่นแบบนี้ละจ้ะ
น้อยๆก็มีเนาะ
แม่นจ้า
เตรียมพร้อมไว้แล้วครับ
อีกสองจ้า ยังอยู่ในหมู่เดียวกันอยู่เด้อจ้ะ
ไว้เพิ่นต้องออกเป็นแถวเนาะ
แม่นจ้ะ ทางนี้อีกสองจ้า
หมู่เดียวกันคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดอันนี้เห็ดหำพาน กินได้คือกันจ้ะ แม่นอยู่ <laughs> ยังอยู่ในหมู่เดียวกันคือเก่าจ้ะ อุ้ยหลายไข่แล้วเนาะพ่อปามีเนาะ
บ่ได้นับเลยครับพี่น้อง
บ่ได้นับเลยจ้ะ นับซอยเด้อจ้า
เห็นแวบๆครับ ดินแตกๆเนาะ
จ้า
เปิดออกดีๆแม่ป้ามี ได้เห็นชัดๆ
สี่
โอ้
สี่พ่อปามี ห้า นี่ ผมนี่เฮามาจอบทุกมื้อจ้ะ เอ้ย
กำลังได้จีมเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็มีผู้จีมก่อนอยู่จ้ะ เพิ่นก็สิเอาแต่มาก่อนเนาะ
ครับผม
มาก่อนก็เก็บก่อนคือว่าละจ้ะ มาทีหลังก็เก็บทีหลัง เป็นจั่งใดเอ้ย อ๋อ มื้อนี้พ้อแต่สีขาว เปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง ระโงกเหลืองจ้ะบาดนี้ พี่ อีกไข่หนึ่งจ้า กำลังแตก สองไข่จ้า เปลี่ยนสีจ้ะ ระโงกขาวจ้ะ สองดอก ระโงกเหลืองจ้ะ สองดอกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า เก็บบานแล้วก็มาเก็บจุ่มจ้ะ สวยๆ ส่ำนี้พอดีจ้ะ อีกบานจ้า ดอกนี้ ระโงกคือกันละ โอ้ คือออกยากแท้ อ่ะ มื้อนี้พ้อแต่ระโงกขาวจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า บานจ้ะดอกนี้ โอ้ย บ่ได้ พ่อปะมี่ อ้าว พอจ้า บาน อุ้ย เลข 11 จ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง คุณแม่จ้า เบิ่งเห็ดดอกนี้จ้า คือโพดแท้จ้ะ เอ้ย พอดีงามเลยจ้า โอ้ย <laughs> โอ้ เหลืองจ้ะ โอ้ย งะเลย แกงได้อยู่เนาะ
น้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
นะ พอแต่แนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
สิออกช่วงแจ้งบ่
สองไข่จ้า สองไข่ใหญ่ๆจ้ะ ไข่เป็ดจ้ะ มื้อนี้ระโงกขาวเน้นๆจ้ะ ดอกจ้า ข้างกันมาจ้ะ อุ้ย งามคัก อีกแล้วจ้ะพี่น้อง สีขาวจ้ะ อู้ บ่ได้ตัดขายากเลย ไข่จ้ะบ้าน ไข่จุลุ อ้าว หัวหลุด พี่อาอีกดอกหนึ่ง
โอ้ งามเนาะ
มื้อนี้เฮาเจอสีขาวเนาะ
เป็นมื้อของเพิ่นนะครับ
เป็นมื้อสีขาวเด้อจ้ะมื้อนี้ ทางนี้กำลังงะจ้ะ อีกดอกจ้า วันนี้เป็นวันของสีขาว
แม่ปะมีอยู่ใกล้เนาะครับ มีแต่ใหญ่ๆครับมัน ดอกหนึ่งครับ
อ้าว พอแล้วจ้ะพี่น้อง
เฮาบ่ได้เข้าหน่อไม้นี่
แม่นจ้ะ
ว่าพี่น้องมาครับ
เหลืองจ้ะ กำลังงะเนาะ
แม่นครับ
เสียงอะไรอยู่จ้า นั่นเด้เสียงรถ
เอาดอกอีกก่อนแม่ปะมี นี่ครับพี่
แม่นบ่ นี่
เป็นทางบ่
เสียงทาง นี่ก่อน เหลืองกับพอบานเนาะ
แม่นครับ
อ้าว กอแดงออกแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำเห็นจูมแล้วจ้ะ โอ้ เหลืองสงสัยออกเบิดเมื่อวานเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับ
บ่กุบเลยจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าฝนก็บ่ตกหลายมื้อเลยจ้ะ
อันหัวขาวก็บ่ยาวแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาละดอกสองดอกไปครับ
สองดอกจ้ะพี่น้อง
เป็นมื้อของระโงกขาวอีหลีครับ <laughs> ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ งามๆจ้ะ อีกไข่หนึ่งจ้ะ หมู่เดียวกันจ้า โอ้ไข่หน่อยก็ยังมีอยู่ นี่ อีกจ้า คนละเบื้องโพ่นจ้ะ ดอกหน่อยเอาไว้เนาะ อีกดอกจ้า ไข่หนึ่งจ้า
เด้อแม่ป้ามีอีกเด้อ เห็นบ่
กำลังแตก
สิบ่ใหญ่แห้งแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยสิใหญ่จังไดนี่เบิ่งแน่ หมื่นตาเลย ตากบจ้า
สวยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อีกจูมจ้า สามดอกจ้านี่นี่ เป็นไข่เพิ่นจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้แม่ปามีกับพาพี่น้องมาไต่อีกคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิได้ส่วนมากสิเป็นเห็ดละโงกขาวเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มีทั้งบานทั้งจูมจ้าพี่น้องมื้อนี้ใส่ตาใหญ่จ้าเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานของเฮาก็สิเป็น เห็ดละโงกขาวครับพี่น้องส่วนใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ ละโงก
ส่วนมากก็สิมีดอกบานแน่ครับ
ดอกบานสิอยู่ข้างล่างเนาะ
ครับผมเป็นเห็ดละโงกขาวก็สิขึ้นกระตาแน่เนาะ
จ้าเพิ่นดอกใหญ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ เป็นมือของละโงกขาวเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง
ครับผมก็เป็นอีกมือหนึงครับที่พาพี่น้องมาไต่เลยเนาะ
แม่นจ้า
ไต่กลางคืนเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 3-4 ทุ่มเนาะ
จ้าก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านนะจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า